ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว มีกระเป๋าตังค์จาก Cry Baby ที่เราแกะเมื่อวาน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป
สปัน
เราไป ไม่เราไปกินอาหารเช้าก่อน
อ๋อ
แล้วเราจะไปสปัน
แล้วเราจะไปสปัน
อาหารเช้า ข้าวผัด
มีข้าวผัด มันมีว้าย
แล้วก็โอวัลติน เอ้ยไมโล น้ำซุปเป็นไงบ้าง
ซุปมันไม่ร้อนเนาะ อยากกินร้อนๆ ข้าวผัดก็คือข้าวผัด
ถึงแล้วค่ะคาเฟ่ของเรา หน้าตา <laughs> ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยทางดูทางด้วย
เดี๋ยวนี่ค่ะทางที่ขึ้นมานะคะ ตอนแรกเป็นนักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย นี่ไปคาเฟ่ นี่ใคร อุ้ยห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำ นี่ค่ะ
มันเป็นรสชาติคล้ายๆกัน
วันนี้ตอนนี้ก็ได้กาแฟมาแล้ว แอมกินคาปู
ได้
เรากินลาเต้ แล้วก็ตอนแรกจะไปถ่ายรูป
วิว
แต่เห็นอีกที ประชากรมหาศาลโอ้ยแต่วิวดีดูสิ
วิวสวยวิวสวย สวยมาก
นี่นั่งดื่มกาแฟยามยามเช้าในเขา
เนี่ย อากาศเย็น
แอมต้องต้องให้ดู costume แอม
แต่จริงๆแล้วเป็นไงล่ะ
นี่ costume มามาน่าน
ทะเล
มาน่านในฤดูหนาว
ใช่แต่ว่าไม่มีชุดกันหนาวเลยตอนแรกจะเอาเสื้อไปมาแต่ว่า
แต่ไม่ได้เอามา นี่เสื้อยูนิโคลแบบญี่ปุ่น
ใช่ มันมีที่ถ่ายรูปนะเราไปถ่ายข้างล่างก่อนก็ได้
<laughs> นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังรอคิวถ่ายรูป <laughs>
หมอบตั้งแต่เช้าแล้ว
มวลมหาประชาชน <laughs> หรอตรงห้องน้ำใช่ไหม
อืมอืมอืม
น้องหมา นกหน้าเหมือนชิบะ ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วอากาศดีมากจะบอกเลยที่นี่เย็นมาก
น้ำตกสปัน นี่แล้วก็มีน้องหมามารอไก่ย่าง
ไก่ย่างหอมด้วย
นี่ได้ยินเสียงน้ำตก
ฉันชอบแบบนี้
เย่
ที่นี่ดีมาก อากาศดีมาก เย็นสบายสุดๆ
<laughs>
แล้วมีเสียงน้ำตกด้วยดูดิ
ใช่แต่เราต้องเดินไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าให้เดินไปร้อยกว่าเมตร เราเดินไปดูน้ำตกแล้วก็ถ่ายรูป
มันน่าจะสวยแน่ๆใช่แต่เราจะไปเดินดินแบบนั้น
แต่เราใส่รองเท้าแตะมานะ น่าจะรอดนะ
ดินอันนั้นน่ากลัวมาก
เราจะรอดไหม
ถ้าเราไปเดินดินนั้นก็คือเข้ารองเท้าพัง
จบเลย รองเท้าแอมพัง
ไม่ได้เพิ่งซื้อใหม่ใส่ครั้งแรกด้วยอันเนี้ย
<laughs> ไม่ได้ เดี๋ยววันหลังพี่จะพาแอมไปทริปของแอมจะต้องนอนรีสอร์ทหรูหราเท่านั้น
หรูหราเท่านั้น เดี๋ยวขอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนพรุ่งนี้
เพิ่งซื้อซื้อแล้ว ถูกแน่
ซื้อแล้วถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
รอพรุ่งนี้เลย
เราจะได้ทริปหรูหรา
โอ้ยหอมมากนะ
หอมมากมีความแบบ
ไก่ย่างหอมมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแล้ว อืม ก็คือตอนแรกเราจะเดินไปตรงนู้นเพราะมันจะมีที่ แบบที่ลงไปได้ แต่เรารองเท้าเราไม่พร้อมนี่คือรองเท้าของพวกเรา <laughs> แต่ว่าตรงนั้นมันจะต้องมีดินนะ เราไม่สามารถลงไปได้นะคะ โอ้ยชันจังเลย ตอนนี้ก็ เดินลง แล้วเดี๋ยว จะไปกินข้าวที่อะไรนะสปันอะไรวะ บ้านกลางนาอะไรนี่แหละ เป็นอาหารพื้นเมือง มั้ง